3 ข้อห้ามงดทำในหน้าร้อนนี้ถ้าไม่อยากฝ้าดำร้อนนี้ต้องบอกเลยว่าร้อนจริงๆมีนาเองนะคะยังไม่เมษาเลยรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวอากาศเปลี่ยนแปลงบางวันฝนตกแต่รวมความรู้สึกเนี่ยคือร้อนมาเลยความร้อนส่งผลกับฝ้าด้วยนะคะนอกเหนือจากแสงแดดที่เราเห็นว่าจ้าๆแล้วแต่ความรู้สึกที่ร้อนอบอ้าวก็ทำให้ฝ้าขึ้นได้ดังนั้นเรามารู้กันเลยค่ะว่า3ข้อห้ามนี้ห้ามทำเด็ดขาดถ้าใครไม่อยากให้ฝ้ามันดำมันเข้มขึ้นนะคะข้อแรกค่ะงดขัดหรือว่าสครับผิวในช่วงนี้เลยเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยแดดแรงด้วยความร้อนก็มาด้วยยิ่งคุณขัดหน้าบ่อยๆจะทำให้ผิวบางลงผิวที่บางก็จะไวต่อแสงเวลาออกไปเจอแสงแดดแสง UV หรือแม้แต่แสงจากอุปกรณ์ไอทีนะคะมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์พวกนี้มันก็จะตรงมาที่ผิวได้เต็มๆเพราะผิวคุณบางก็จะทำให้ฝ้ามันเข้มขึ้นได้ดังนั้นงดขัดหน้างดสครับหน้าในช่วงหน้าร้อนนี้เลยค่ะข้อ2นะคะอย่าล้างหน้าบ่อยหลายคนรู้สึกว่ามันร้อนนี่เนาะเราจะต้องอาบน้ำล้างหน้าบ่อยๆได้หรือไม่การล้างหน้าบ่อยๆมากเกินไปใช้สบู่นะคะหรือโฟมล้างหน้าล้างอยู่ทั้งวันเลยเช้ากลางวันเย็นหรือบางคนวันละ5รอบจะทำให้ผิวเราแห้งค่ะขาดความชุ่มชื้นการที่ผิวเราแห้งนอกเหนือความชุ่มชื้นเนี่ยที่มันหายไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าฝ้าชัดขึ้นด้วยริ้วรอยมาด้วยเพราะผิวแห้งเราจะเห็นเลยนะคะว่าแห้งผาก เป็นไอ้นี่เลยริ้วๆขึ้นมาริ้วรอยขึ้นชัดเจนและ ในเรื่องของการทาครีมทาแป้งมักจะไม่ติดหน้าด้วยทาเข้าไปปุ๊บเป็นคราบเลยกองอยู่ด้านหน้าทาแล้วไม่ซึมเพราะผิวเราแห้งนั่นเองไม่อุ้มน้ำไม่มีความชุ่มชื้นผิวไม่อุ้มน้ำก็เนื่องมาจากว่าการขาดน้ำมากเกินไปการล้างหน้าจึงควรล้างแต่พอดีนะคะก็คือเช้าเย็นเท่านั้นในระหว่างวันถ้าเรามีเหงื่ออาจจะหากระดาษหรือว่าเป็นผ้าขนหนูนุ่มๆซับเหงื่อออกไปในระหว่างวันก็ได้หลีกเลี่ยงการใช้มือนะคะเพราะเนื่องจากว่ามือของเราเนี่ยระหว่างวันเราหยิบจับอะไรมากมายไม่ว่าจะเป็น กดประตูเปิดประตูก่อนกดลิฟต์ต่างๆเล่นมือถือสิ่งเหล่านี้จะมีเชื้อโรคติดมือนอกเหนือจากช่วงโควิดที่เราจะต้อง ใส่ใจแล้วในเรื่องของมือไม้ของเราต้องสะอาดแต่หน้าของเราด้วยเช่นกันถ้าเกิดว่าเอามือเนี่ยมาสัมผัสหน้ามากๆในช่วงหน้าร้อนก็เกิดสิวได้ผิวอุดตันได้แล้วก็สิ่งสกปรกเข้าสู่ผิวหน้าได้ ข้อที่3นะคะห้ามลืมเด็ดขาดก็คือการลืมทาครีมกันแดดค่ะ หลายคนทานะคะแต่ทาตอนเช้าเท่านั้นและทาน้อยด้วยเกิดจากว่ากลัวมันจะเหนียวในระหว่างวันหน้าร้อนเนี่ยหน้าเหนียวง่ายแล้วก็เหนอะหนะง่ายก็จะทาบางๆทานิดเดียวแต่การที่ทานิดเดียวเนี่ยเราจะได้ SPF ไม่ตามข้างขวดคุณซื้อมาเนี่ยมันเขียนอยู่ละ SPF 50 PA บวกบวกแต่ไม่เคยทาถึง2ข้อนิ้วชี้แบบนี้เพราะทาเหลือนิดเดียว SPF ที่ได้มันก็นิดเดียวตามไปด้วย เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดจะได้ประสิทธิภาพเต็มๆต้องทาให้ถึง 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้ วิธีของเกดนะคะ การทาพลืดพวดเดียวเลยเยอะๆอาจจะรู้สึกมันเหนอะหนะเนอะเกลี่ยไม่ทัน ก็แบ่งทาทีละครึ่งค่ะ ทีละ 1 ข้อนิ้ว 1 ข้อก่อน ทาทั่วไปหน้าอีก 1 ข้อนิ้วค่อยทาครีมกันแดดทับตามเป็นเกราะคุ้มกันถึง 2 ชั้น แล้วก็เลือกแบบที่เกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะจะได้เหมาะกับสภาพผิวแล้วก็สภาพอากาศของบ้านเราด้วย และอย่าลืมนะคะ ครีมกันแดดต้องทาซ้ำระหว่างวันในช่วงหน้าร้อนนี้ เพราะถ้าใครเป็นฝ้าอยู่แล้วโอกาสเสี่ยงที่จะไปเจอ UV ความร้อนแสงแดดต่างๆ ก็กระตุ้นให้ฝ้ามันดำขึ้นได้ ควรทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆ 3 ข้อนี้ และถ้าใครเนี่ยกำลังมองหาชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก แล้วก็เหมาะกับผิวที่ในเรื่องของต้องออกเผชิญอากาศที่มันร้อนอบอ้าวแบบนี้ มีอะไรที่มาช่วยผิวได้บ้าง เกดแนะนำเลยเป็นตัวแรกบำรุงที่ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ซึมไวมากๆ เป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้จะมี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้นไม่แห้งกร้าน ไม่กัดลอก ไม่มีสารแรง แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มฟูกระชับ แล้วก็รู้สึกว่ายืดหยุ่นผิวดีขึ้น ริ้วรอยลดลงด้วย ใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทากันแดดที่จะต้องทาอยู่แล้วในช่วงหน้าร้อน กับ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก แล้วก็ตัวสุดท้ายที่แนะนำคือเป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ชุดนี้เซตนี้ทักเข้ามาได้ที่KETHYเลยค่ะ นี่เลย